ขีดขีดขีด เสียงผู้บรรยายหญิงโทนเร้าใจมีพลัง ด่วนสะท้านยุโรป วงการวอลเลย์บอลร้อนระอุเมื่อ ควีนบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ซูเปอร์สตาร์สาวขวัญใจชาวไทยประเดิมสนามนัดแรกในลีกฝรั่งเศสได้อย่างสุดยอด ฟาดไปถึง สิบเจ็ด คะแนนเต็มพาทีมต้นสังกัดคว้าชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ และขึ้นแท่น เอ็ม วี พี ของแมตช์ทันที แฟนๆทั่วทั้งไทยและยุโรปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ควีนบีมของแท้ เพราะนี่คือการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดา การแสดงให้เห็นถึงพลังความมั่นใจและความสามารถระดับโลกของสาวไทยที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศอีกครั้ง ในสนามวันนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเชียร์กึกก้อง ผู้ชมแน่นขนาดจนเรียกได้ว่าสนามแตก ทุกครั้งที่พิมพิชยาขึ้นตบเสียงโห่ร้อง บีม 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 ดังสนั่นไปทั่วทั้งอารีนา นักพากย์ฝรั่งเศสยังพูดออกอากาศว่า มากกว่า เธอคือราชินีตัวจริงแห่งเอเชีย และไม่ใช่แค่เกมรุกเท่านั้นที่ยอดเยี่ยม เกมรับของควีนบีมในนัดนี้ก็แข็งแกร่งสุดๆ ทั้งบล็อกทั้งรับเสิร์ฟเธอทำได้ครบทุกมิติ จนโค้ชทีมฝรั่งเศสต้องออกมาชมว่า มากกว่า ผมไม่เคยเห็นผู้เล่นจากเอเชียที่ปรับตัวเร็วขนาดนี้มาก่อน แฟนคลับไทยในฝรั่งเศสถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ธงไตรรงค์โบกสะบัดกลางยุโรป พร้อมข้อความบนป้ายผ้า Thailand Power Beam Queen Forever ในโซเชียลมีเดียก็ไม่แพ้กัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควีนบีมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิมปิชายาและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลีกฝรั่งเศสขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ประเทศไทยในเวลาไม่ถึงชั่วโมง คลิปไฮไลท์ของเธอถูกแชร์ทั่ว ติ๊กต็อก จนยอดวิวพุ่งทะลุล้านภายในคืนเดียว แต่ไม่ใช่แค่ฝั่งฝรั่งเศสเท่านั้นที่มีข่าวดีจากสาวไทยในยุโรป อีกหนึ่งขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลไทย ออมสิน หรือวิภาวีศรีทอง โชว์ฟอร์มโหดไม่แพ้กันในลีกดิวิชั่น สอง ของตุรกี พาทีมเดนิสลีทะยานขึ้นจ่าฝูงของตารางคะแนนหลังเกมสุดมันที่เธอระเบิดพลังตบทำแต้มต่อเนื่อง ผู้บรรยายตุรกีถึงกับพูดกลางถ่ายทอดสดว่า มากกว่า สาวไทยคนนี้ไม่ธรรมดา เธอมีไฟมีใจและมีพลังที่ไม่ยอมแพ้ใคร ในเกมนั้นออมสินกลายเป็นฮีโร่ที่แฟนบอลยกให้เป็น Queen of Denizli เธอตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีมทุกเซต จนบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยพลังบวก หลังจบเกมเพื่อนร่วมทีมหลายคนเข้ามากอดเธอด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข นี่คืออีกหนึ่งช่วงเวลาทองของนักวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ต่างคนต่างสร้างชื่อเสียงในลีกยุโรป และทำให้แฟนแฟนไทยภูมิใจแบบสุดหัวใจ สื่อฝรั่งเศสรายใหญ่พาดหัวว่า มากกว่า พิมพิชายา The Thai Queen Who Ruled the Court ส่วนสื่อของตุรกีก็ลงข่าวว่า ออมสิน from Thailand lead Denizli to the top Thai Power is real ทั่วทั้งยุโรปเริ่มจับตามองสาวไทยมากขึ้นเรื่อยๆ หลายทีมเริ่มพูดถึง Thai Player Style ที่โดดเด่นด้วยความขยันความมุ่งมั่นและจิตใจนักสู้ และในประเทศไทย แฟนๆ พากันเปิดดูไฮไลท์ทั้งคืน หลายคนโพสต์ว่าน้ำตาจะไหลภูมิใจในลูกหลานไทยจริงๆ อีกคนบอกนี่แหละของจริงทีมชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เมื่อเรามองภาพรวมในตอนนี้ ชื่อของควีนบีมและออมสิน คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเวทีโลก จากสาวน้อยในโรงเรียนเล็กๆ สู่การยืนบนสนามระดับยุโรป จากเสียงเชียร์ของคนไทยหลักร้อย สู่เสียงปรบมือจากผู้คนนับหมื่นทั่วโลก นี่คือแรงบันดาลใจที่แท้จริงของคำว่า นักสู้ไทย และเป็นสัญญาณว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังอยู่ในยุคทองที่ทั้งโลกต้องจับตามอง เสียงสุดท้ายของคลิปนี้ คือคำพูดที่ทุกคนอยากจะบอกกับสองสาวไทยคนนี้ว่า มากกว่าขอบคุณที่ทำให้เราภูมิใจในความเป็นไทย